ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะพามาดูหลักสูตรการทำผ้าบาติกนะคะ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนของศกรระดับตำบลหนองแกนะคะ ซึ่งรับผิดชอบโครงการโดยนางสาวทองคำยินดี ครูกศนตำบลหนองแก ซึ่งโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนนี้นะคะ ก็จะเป็นหลักสูตร 35 ชั่วโมง จัดจำนวน 7 วันนะคะ สำหรับขั้นตอนในการทำผ้าบาติกนี้นะคะ ก็จะต้องอาศัยความละเอียดอ่อน ใช้ความใจเย็นและความอดทนด้วยนะคะ เพราะเราจะต้องทำการลอกลาย ลงเทียน แล้วก็ลงสีผ้าบาติกของเราให้สวยงามนะคะ ค่ะสำหรับวิทยากรที่ให้ความรู้และเป็นผู้สอนในหลักสูตรนี้นะคะ ก็คือคุณยุพินเกิดทองผู้เชี่ยวชาญการทำผ้าบาติกนะคะ ซึ่งจะให้ความรู้ในการทำผ้าบาติกในขั้นตอนต่างๆนะคะ
ต้องเอาทุกอย่าง
ต่อไปเราจะให้วิทยากรนะคะ แนะนำวัสดุอุปกรณ์ในการทำผ้าบาติก เกี่ยวกับหลักสูตรการทำผ้าบาติกนะคะ ว่าเราต้องใช้อะไรบ้างนะคะ
เฟรมค่ะ
เฟรม
เฟรมอย่างนะคะ เฟรมไม้ขนาดที่เราต้องการ มีจันติงสำหรับเขียนเทียนนะคะ
เขาเรียกอะไรนะ
จันติง
จันติง
ค่ะ จันติง
จันติง
ใช้สำหรับเขียนเทียน มีพาราฟีนหรือเทียนที่สำเร็จเป็นก้อนเอามาต้ม แล้วก็เขียน มีซิลิเกตสำหรับเคลือบสีไม่ให้สีตก ไม่ให้สีผ้าตก ค่ะ แล้วก็สีตามต้องการ อันนี้มีสีเป็นสีสำเร็จมีทุกชนิด มีทุกสี ปกติแล้วเขาจะใช้แม่สีสามสีแดงน้ำเงินเหลืองมาผสมกันแต่อันนี้เราใช้สีสำเร็จเลย
อันนี้ สีนี้มันเป็นผงหรือว่า
เป็นผงผสมกับน้ำเย็นธรรมดา แล้วก็มีพู่กันสำหรับเขียนระบายสี
การ
แล้วก็มีลายต่างๆที่เราต้องใช้ นะคะ
ที่เราชอบลายที่เราชอบ
ที่เราชอบแล้วก็อีกข้อสำคัญคือผ้า เราใช้ผ้ามัสลิน
อันนี้ผ้าอะไรคะ
หรือใช้ผ้าจากใยธรรมชาติที่ทำจากธรรมชาติ
มัสลิน
เช่นพวกผ้าไหมนี่ก็ทำได้ แต่ต้องเป็นผ้าไหมผ้าฝ้ายนี่ก็ทำได้ อย่าใช้ผ้าที่เป็นใยสังเคราะห์ เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์อะไรพวกนี้ไม่ได้
มันไม่ค่อยซับสีใช่ไหม
เพราะว่าเราลงเทียนแล้วมันจะหด
อ๋อมันจะหด
มันจะใช้ไม่ได้ ต้องใช้ผ้าจากใยธรรมชาติ พวกฝ้ายผ้าลินินอะไรเนี่ยได้ เราต้องดูเนื้อผ้าด้วยที่เวลาจะใช้ลงสี
ไม้นะคะ
ได้เงินด้วย
เราลงเพื่ออะไรอะพี่นุช
ฮะ
เราลงเพื่ออะไรอะคะ
เราลงเพื่อที่จะเอาผ้าเข้าไปขึงแล้วก็ลอกลายค่ะ
การ
ผ้าอันนี้ก็จะได้เป็นขนาด
ทำไมเจกันมีอันเดียวล่ะคะ
อันเดียวค่ะ
ของผ้าเช็ดหน้า
จะได้ไม่ต้องชนกันแล้วไง
เราสามารถที่จะเอาไป adapt เป็นกระเป๋า
เพราะว่ามันใช้มันแค่แป๊บเดียวอ่ะมันแค่มัน
สตางค์หรือกระเป๋าสะพายแบบ
ต้องหลายอันเพราะว่ามัน
เดียวเดียว
นี้ได้เลยนะคะ
ที่ต้ม
อ๋อ
แล้วแต่ว่าเราจะออกแบบแบบไหน
แปลงแล้วมันนั่นไม่ได้
แข็ง
ค่ะ
แข็งแล้วต้มไม่ได้มันเสีย
อันนี้เป็นเทียนใช่ไหมคะใน
เป็น
เทียน
หม้อเนี่ย
เทียนค่ะ
ค่ะเทียนผสมกับพาราฟีน
อ๋อ
อัตราส่วนเท่ากัน หรือว่าเขาผสม
ต้มให้ละลาย
เขา
เขา
ใช่ไหม
เขาผสมมา
ผสมมา
ผสมมา
แล้ว
เรียบร้อย
เป็นก้อนแล้ว
เรา
แล้ว
เขาผสมเป็นก้อนมาแล้วเราซื้อเป็นสำเร็จมา
ซื้อสำเร็จ
เอาเทียนที่วัดก็ได้ค่ะ
แล้วก็ต้มให้ละลายใช่ไหม
ถ้าเทียนอย่างเดียวมันจะกรอบไง
ใช่
ถ้าใส่พาราฟีนไปด้วยมันจะเหนียว
มันต้องมีน้ำมัน ค่ะ เนี่ยมันจะได้เป็นแบบเหมือนจะสองลักษณะสองอย่างแล้วแต่ว่าเราจะเอามาทำแบบไหนค่ะ
เขาต้องใช้เทียนสำหรับผ้าบาติก
มันเป็นเทียนนี่มันมีพาราฟินใช้ได้
ดูจะไปลง TikTok
ตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
เฮ้ยคนดูเยอะ ไม่ต้องเสียตังค์ด้วยลง TikTok จะใครดูก็ได้
คนต่อไป
ตาแล้วเหรอ
ตัวแล้วนะคะ ได้แล้วค่ะได้แล้วได้แล้ว
พอแล้วพอแล้ว
ด้านบน ทางข้างล่างก็ได้ทำข้างบน
มันมีรอยเทียนเก่าอยู่
มันต้องทาหน้าเดียวค่ะ
ทำจะได้
ผ้าบาติกนะคะ หรือเรียกอีกอย่างว่าผ้าปาเต๊ะนะคะ ก็จะเป็นผ้าที่ผลิตโดยใช้เทียนปิดส่วนที่ไม่ต้องการให้ติดสีนะคะ จากนั้นจึงแต้มระบายหรือย้อมสีคำว่าบาติกมาจากภาษาชวา ซึ่งก็หมายถึงผ้าที่มีลวดลายเป็นจุดๆ วิธีทำดั้งเดิมนะคะ
เรามีกระต่ายแล้วกระต่าย
ก็จะใช้การเขียนเทียน
กระต่ายน้อยน้อย
แม้ว่าปัจจุบันจะมีการพัฒนาไปมาก แต่วิธีใช้เทียนก็ยังคงเป็นเอกลักษณ์สำคัญนะคะ
อันนี้มันภาพเล็กเกิน เวลาเขียนเทียน
ส่วนแหล่งกำเนิดของผ้าบาติกนะคะก็ยังไม่แน่ชัดนะคะ
ลำบากนะต้อง ภาพใหญ่ๆภาพ
นักวิชาการบางคนเชื่อว่ามาจากอินเดียนะคะอียิปต์
สองภาพ ภาพใหญ่ๆจะลงง่ายกว่านี้ เขียนง่าย
หรือเปอร์เซีย
เพราะว่า
แต่มีหลักฐานว่าวิธีการทำผ้าบาติก
ผ้านี้จะเขียน เทียนมันจะต้อง
เป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมของอินโดนีเซีย
น้องแมว อ่ะได้
และแพร่หลายไปยังประเทศอื่นๆ
แล้วแกลอกลาย
เอากระต่ายน้อยดีกว่า
เห็น เราเมื่อกี้นี้เราทา
ไม่อยู่
เทียน
มันแห้งไปค่ะ
เทียนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ไหม
เราก็จะ
ที่ขอบเฟรมแล้วเราก็เอาผ้ามาขึงค่ะมาขึงที่เฟรม
อ่า ให้ตึง
ให้ตึง
แล้วก็รีดให้ตึง
ค่ะ
ไม่ให้หย่อน สวัสดีค่ะ ค่ะค่ะ
อืม
ไม่ตึง
ต้องรีด
ไม่ตึงเพราะมันไม่ติดมันแค่ปล่อยแห้งเอง
ไม่จำเป็นค่ะ
อ๋อไม่ เหรอ
นะ
อ๋อต้องใช้รีด
มันก็จะอยู่
ต้องรีด
ใช่ค่ะ
ต้องมีเทคนิคการรีด
เราอยู่หน้าบ้าน
ตึงไหมยังไม่ตึงดี
ถึงไหมคะ
ตึงไหม
มีที่รีด
ต้องใช้อะไรรีด มันต้องหาอะไรมากด
ของน้องนุชเขามีไอ้นี่ค่ะ แม็กค่ะแม็ก
หนูหยิบ
ดินสอหรือไม้บรรทัดอะไรก็ได้ขูด
อืม
ให้มันเพียงติดกับผ้า เสร็จแล้วมาดึงข้างล่าง ทำด้านตรงข้ามให้ตึง ติดข้างล่าง ทำเหมือนกันทั้งสองด้านทั้งสี่ด้าน
เราวางเลย ให้ดูบนกับล่าง ค่ะพอวางแล้วเราก็ วางฟิล์ม แล้วก็ใส่
ยายน่าจะทาเทียนมาน้อย
แล้วก็จัดลาย
มันไม่ติด
ว่าเราจะเอาวางไว้ตรงไหน รู้เรื่อง
จัดลายแล้วเอาไอ้นั่นเทียนลงเลยเหรอ
ดินสอนะคะ คนสวย
ไปแล้วค่ะเอาไปลงเทียนค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของผู้เรียนนะคะ ที่จะเริ่มลอกลายนะคะ ตามลายที่ตนเองเลือกนะคะ
กระต่ายกินมาแล้วแครอท
ตามลายที่ตัวเองชอบนะคะ แล้วก็ ใช้ดินสอนะคะ ค่อยๆลอกลายนะคะ ในแต่ละรายละเอียดของลายที่ตนเองเลือกนะคะ
อ๋อนั่นนี่มันต้องลอกตามลายทุกอย่างเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะทุกเส้น
เอาหัวใจก่อนเราหัวใจกำลังว่างเปล่า
<laughs>
พูดแล้วมันคำใจเห็นใจคนแก่ที่ว่าเว ไม่ให้มีคู่ถ้ามีคู่
มองกล้องหน่อยค่ะ
วาดรูปจริงก็ด้วย
ไหวไหม
เอาเก้าอี้นั่งไหมคะ เมื่อยไหมอ่ะ เก้าอี้ไหม เดี๋ยวเมื่อยนะ หน้ามืด
ในกระเป๋าก็มีนะ ไปไหมดินสอ
เก้าอี้เดิม
ปีนี้อายุเท่าไหร่เนี่ยแล้วเนี่ย
89
89โอ้สายตายังใช้ได้อยู่
<laughs> อายุน้อยกว่าเพื่อนอายุเนี่ย่
นี
89
สำหรับวัสดุอุปกรณ์ในการทำผ้าบาติกนะคะ ก็จะมีซิลิเกตนะคะ เทียน ดินสอ สีนะคะ แล้วก็พู่กันนะคะ แล้วก็ตามด้วยภาพสำหรับลอกลายนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นการขั้นตอนของการลงเทียนนะคะ โดยนำเทียน ใส่ในจันติงนะคะ มาวาดตามเส้นของรูปภาพของเรานะคะ โดยเราจะต้องค่อยๆตักน้ำเทียนนะคะ ลงในจันติง แล้วค่อยๆวาดนะคะ โดยต้องระวังไม่ให้ชิ้นงานของเราเลอะ โดยวาดเทียนตามเส้นของชิ้นงานที่เราได้ลอกลายไว้ให้ครบทุกเส้นนะคะ
เลยขอบ
ไม่เลย
อย่าไปเคาะอย่างนี้
เลยได้ไงตรงไหน
ที่ครูก็ใช้ช้อนตักแล้วก็กรอก ใช่เพราะมันชงยาก สักสองช้อนแล้วก็ราด
รถ เอาที่เอาก่อน
นี่อย่าเคาะอย่าเคาะ
ไม่ใช่ เอาไอ้นั่นมา เอาไอ้กลวยมา เอา
ขา
ขาดนั่นแหละเนี่ย นั่นละขาดก็ขาดตรงนี้
สำหรับการสอนในวันนี้นะคะ ก็วิทยากรเขาก็จะสอนเกี่ยวกับ การวาดเส้นนะคะ แล้วก็การลงเทียนในชิ้นงานนะคะ ซึ่งการ ทำหลักสูตรการทำผ้าบาติกนี้นะคะ ก็จะสามารถต่อยอดไปเป็นพวกผ้าพันคอ ผ้าเช็ดหน้า แล้วก็กระเป๋านะคะ ซึ่งหลังจากเสร็จขั้นตอนของการลงเทียนแล้วนะคะ เราก็นำชิ้นงานของเรามาลง
ไม่มีที่ลงเหรอ
แล้วฉันจะวางตรงไหนล่ะฉันวางทับได้ไหมล่ะ
สี ซึ่งจะเป็นขั้นตอนในลำดับต่อไปนะคะ
ตรงโต๊ะอีกตัว
วิบวิบติดละวิบ
มาวิบแถวนี้
ฉันก็ดูก่อนไง
ใครเป็นผู้นำเยี่ยมเราก็ว่าเยี่ยมแล้วฝีมือเรา เยี่ยมเยี่ยม เราไม่ยอตัวเราเราจะไปยอคนอื่นได้ไง ใช่ใช่ อืม เยี่ยมเยี่ยม เราต้อง ไม่ต้องอาศัยจมูกใครเราต้องเอาจมูกเราเอง หัวใจดวง
ค่ะหลังจากที่เรา ลงเทียน ในชิ้นงานตามรายละเอียด ของงานของเราครบทุกลายเส้นแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็นำมาลงสีนะคะ ซึ่งสีที่ใช้นี้นะคะก็จะเป็นสีที่ใช้สำหรับทำผ้าบาติกนะคะ ซึ่งก็เวลาระบายแล้วเนี่ยก็จะมีสีสันสวยงามนะคะ ชิ้นงานของเราก็จะดูโดดเด่นขึ้นนะคะ ค่ะก็อย่างที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นนะคะว่าการเปิดหลักสูตรการทำผ้าบาติกในครั้งนี้นะคะก็จะเป็นการต่อยอดอาชีพในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นการนำไปทำผ้าเช็ดหน้าปลอกหมอนกระเป๋าสะพายกระเป๋าสตางค์หรือว่าใส่ในเสื้อผ้าที่สวมใส่นะคะไม่ว่าจะเป็น เสื้อ หรือผ้าถุงสวยๆนะคะ ทำเป็นลายสวยๆก็สามารถต่อยอดเป็นอาชีพได้เช่นกันนะคะ ค่ะถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถติดต่อเรียนรู้ได้ที่ศกรระดับตำบลหนองแกนะคะซึ่งก็มีครูผู้รับผิดชอบดูแลศูนย์การเรียนคืออาจารย์ทองคำยินดีนะคะครูกศน.ตำบล ครูผู้ดูแลสกรระดับตำบลหนองแกนั่นเองนะคะ